สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรื้อกระถางของต้นบอนแบล็คเวลเวทนะครับ เป็นตระกูลอโลคาเซียนะครับว่า จะมีไข่ของบอนแบล็คเวลเวทให้เราได้ชื่นชมหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาร่วมลุ้นไปด้วยกันนะครับ ว่าเราจะเจอไข่หรือไม่นะครับ ต้นนี้ก็ปลูกมาอยู่ประมาณ สองเดือนน่าจะได้นะครับ มีอยู่สองกระถางนะครับผมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อทั้งสองกระถางเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรื้อกันได้เลยครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าจะมีไข่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องมา ทำการลุ้นไปด้วยกันนะครับ ถ้าเจอก็ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ เพราะเราก็จะได้ขยายพันธุ์ ต่อไปด้วยนะครับ โอ้โห เยอะแยะเลยนะครับ มีไส้เดือนนะครับผม ดินอุดมสมบูรณ์ที่สุดมาก มาร่วมลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ว่าเราจะเจอหรือไม่ เจอแต่รากนะครับ แต่ไส้เดือนเยอะมากจริงๆครับ รากก็เยอะ แต่ไข่ไปไหน หาไข่ยังไม่เจอนะครับ ตอนนี้ เจอแต่ไส้เดือน สงสัยไส้เดือนกินหมดหรือยังนี่ สงสัยอันแรกจะไม่มีนะครับ นี่คือไหล ของแบล็คเวลเวทที่จะแยกหน่อต่อไปนะครับ เราจะไม่ดึงเขาออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ปลูกเขากลับไปที่เดิมแล้วก็ให้เขาเป็นหน่อเล็กๆขึ้นมาเองนะครับ ไม่เลี้ยงเอาตัวนี้ปิกเดอร์ ต่อไปเรามาดูต้นที่สองกันนะครับ ว่าต้นที่สองจะเป็นแบบไหน ว้าว ตัวนี้ไส้เดือนก็เยอะนะครับเต็มเลยครับ โอ้โหใครกลัวไส้เดือนนี่ไม่กล้าจับแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆลื้อกันดูนะครับโอ้ โอ้แตกออกมาเยอะมากเลยครับ แต่ไม่ใช่ไข่นะครับผม แต่เป็นหน่อเล็กๆของเขา แต่เป็นพวกหน่อ ที่จะกลายเป็นต้นอ่อนต่อไปนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่หน่อด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ รื้อเพิ่มแล้วนะครับผมผมกลัวหน่อเขาจะหักนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามและรับชม ตอนนี้เราก็ได้ทำการ เปลี่ยนกระถางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็รอให้น้องๆออกมา โยนโฉม โลกกว้างต่อไปในอนาคตนะครับ